สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้จะมาสอนตัดผมทรงทวิกกี้ รู้โจทย์ตกลงกับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว นะครับ
มาตี 3เก็บเลยได้
ก็ตรวจสอบดูท้ายทอย ท้ายทอยสูงท้ายทอยย้อนหรือเปล่า ตรวจสอบให้ดี นะครับ แล้วก็ตรวจสอบตรงไหนอีก จุดเถิกลึกตอนนี้ขออนุญาตวิจารณ์นะลูกค้านะเพื่อเป็นการเรียนการสอน
ค่ะทำเลยตามสบายค่ะ
เนี่ย จุดเถิกลึกทั้งซ้ายและขวา ลูกค้าก็ไปตัดน้ำมาเองมาปะเนี่ย
ทำเองอะมันร้อนอะ
เหรอ
เราตัดเองเลย
ทีเนี้ย
ตาเป๋ เป๋ข้างขวา
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยววางแผนก่อนว่าจะตัดยังไง ให้มันเป็นทวิกกี้ที่สวยที่สุด สำหรับลูกค้าท่านนี้ เอา
ตั้งใจมาถึงที่
ตั้งใจมาจากไหนอะ
จากนู่นเลยอะที่บ้านอะนั่งแถววัดอรุณพระแจ้ง
ที่ไหนล่ะ ครับผมแล้วก็ลูกค้าชื่ออะไร
ชื่อแก่ค่ะชื่อเล่น
ชื่อพี่แก่นะโอเค
ค่ะ
ก็ ตัดทิ้งเลย ทิ้งก่อน ค่อนข้างเลย ผมจะให้มีจอนประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
ผมจะใช้เทคนิค rolling cut เลยตัดไปเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะ ดูเอา ครึ่งหนึ่ง เก็บให้เรียบร้อย มาดูด้าน หลัง ด้านหลังก็ยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลย rolling cut ไป rolling cut ไป ชั้นที่สองก็ยกขึ้นมา rolling cut ไป แล้วก็ตัด ดึงไปด้านข้างแล้วก็ rolling cut ไปเลยไอ้ผมที่ มันไม่มีทรง ยกแค่45 องศาก็พอนะ ยกขึ้นตัดเลย ยกขึ้น90องศา ยกขึ้น ล่างลงมาเลย90องศา รากไซเราจะวางระดับไหนก็
เรารักสายยาวหน่อย
ประมาณสัก
แต่หวานหวาน
2 นิ้วก็พอ
ค่ะ
ไม่ต้องไปยาวมากดูแลยาก
ค่ะ
มาดูด้านข้าง แบ่งผมหน้าหูหลังหูมา แล้วก็ กรีดลงมา เป้าหมายตัดอยู่ประมาณกลางใบหูนะโรลลิ่งคัทไปเลย ชั้นที่1ชั้นที่2ลากลงมาเลย ชั้นที่3ก็ลากมา สไลด์ ด้านข้าง หลังใบหูด้านซ้ายเนี่ย เอาไกด์ไลน์ตรงไหน เอาไกด์ไลน์ด้านข้าง แล้วก็ rolling cut ไปเลย rolling cut ไปเลย แล้วก็ตัด แล้วก็ rolling cut ไป แล้วก็ ลากออกมา4-5 องศา rolling cut ไป ดูแลง่ายด้วยทรงนี้ ตื่นขึ้นมาก็ได้ทรงนี้เลย ลากลงมาเลยด้านข้าง rolling cut เป็นเทคนิคเกาหลีนะเรียนกับอาจารย์เกาหลีมา ที่โรงแรมอินทาประตูน้ำติดกับใบโหลกใบหยกอะไร ผู้ที่จัด training workshop ก็คือนายธินกรตันติอภัยวงศ์นะหรือว่าเฮียเป้งนะ ผู้ที่เป็นล่ามนะครับก็คืออาจารย์ พรนิพาดำน้อยนะ ล่ามบรรยาย แปลภาษา นี่ก็ ผมจะเอาความทุยถึงวัดอรุณเลยโอเคไหม
ค่ะ
หรือถึงวัดแจ้งเลย
เอาตัดที่ว่าจะไปโชว์แถวบ้าน
ได้โชว์แน่นอนวันนี้ มันเห็นด้วยทั่วโลกอยู่แล้วล่ะทรงนี้ ผมนึกว่าจะตัดยาวไม่ได้คิดว่าจะตัดสั้นอะไรขนาดนี้
มันไม่ค่อยมีเวลามา
เดี๋ยวให้นาฬิกาไปเรือนหนึ่งนะ
มันค่ะ
จะได้มีเวลา
มันไกลแล้วเนาะ
ไม่เป็นไร
เอาที่เลย
ยกขึ้นมาแล้วตัดเลย ความยาวเท่าไหร่ ตัดให้เหลืออยู่4 นิ้ว4 นิ้ว เช็คเลย center เช็ค วันนี้จะเซตแบบแม่ค้าตลาดนัดหรือจะเอาแบบคุณนาย
ค่ะ
จัดทรงวันนี้
วันนี้เราเอาแบบธรรมดาค่ะ
ธรรมดาเหรอไม่เอาใส่ไข่เลยเหรอ
ค่ะ ไม่ชอบ เอาธรรมดานี่ค่ะได้แบบธรรมดาเราเนี่ย
เว้ย โอเคโอเค
ยกคุยหลัง
ตามใจ จ้าจ้า ทำไมผู้หญิงชอบถุยเพราะอะไร
สวยไง
เหรอ
ค่ะเห็นฝรั่งก็ซอยผมสวยหัวเลย
อ๋ออยากสวยครับอยากสวยเหมือนฝรั่ง
เห็นหัวก็ทุยตัง
เหรอก็อยากจะทุยกับเขา
เพราะแถวบ้านเขาซอยไม่สวยอะค่ะเคยซอยแล้วแล้วก็เลยไม่ซอยเลย
เหรอ เลยไม่อยากจะลองแล้ว
ไม่ลองเลย34 กว่าปีอะไม่ตัด
30 กว่าปี
เนี่ยไม่ตัดเลย
เหรอ
มีแต่เล็มปลายผมเอา
นี่ นี่ช่างใหญ่โชคดีใช่ไหม
ค่ะ
ที่ได้ตัดผมลูกค้าเนี่ย
ที่เห็นในเฟซเนี่ยแหละ เห็นซอยให้คนนู้นคนนี้สวยโอ้ยเอาละ
<laughs> เหรอ เอาแล้วเกิดความคลั่งไคล้แล้ว
เจอละ
เกิดความอยากจะลอง
ลูกสาวยังบอกอุ้ยมาทำไมแม่มันไกลนะอยาก
ลูกสาวยังไม่เข้าใจหรอกว่า
ให้
ทรงผมเนี่ยมันต้องเลือกช่างนะมันถึงจะได้
ใช่ เขาไว้ยาวนะคะเขาไม่ตัดสั้นเขาก็ไม่เข้าใจ
ครับ เขายังไม่ถึงเวลาเขา ของเขายังเป็นผมยาวอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหม เดี๋ยวถึงเวลาก่อน
แต่เรานี่มันอายุเยอะแล้วเราก็อยากสบายแล้ว
ใช่ ผมชอบมากเลยที่ลูกค้าผมยาวๆแล้วเปลี่ยนทรงอ่ะผมอยากตัดแบบเนี้ย
ค่ะ
เพราะว่าให้มันเปลี่ยนไปเลยแต่ละวันแต่ละทรงอ่ะ
เปลี่ยนเลย
ใช่ผมไม่ต้องการให้มันเปลี่ยนนิดหน่อยมันธรรมดา ต้องให้มันเปลี่ยนเยอะ
ไม่น่าเชื่อมันนะ <laughs> ตัดสั้น
ๆ <laughs> ก็ เราก็ตรวจสอบนะผมที่มัน
ที่จริงมันตัดไม่ได้นะผมสั้นอ่ะ
เพราะอะไร
เขาไม่ให้ตัด
ใครไม่ให้
ทางในเขาไม่ให้ตัดเราก็พอ
ทางในคือใคร
คือเราก็ลาสิกขาละ
เหรอทางในคือหลวงพ่อหรือว่าอะไรหรือว่าแม่ชี
ลาแล้ว พระแม่อะค่ะ พระแม่
จะเป็นร่างทรงหรือเปล่าครับ
เป็นค่ะ
ร่างทรงขององค์ไหนครับเนี่ย
ก็มีเองมีแล้วอ่ะมีโดยที่แรกไม่รู้ตัวหรอก
องค์ ชื่อองค์อะไรครับ
พระแม่อุมาบอกองค์ศิวะมีหลายปราง
อ๋อพระแม่อุมาใช่ไหม อ๋อครับครับ
แต่คุณต้องเอาไว้ไง
แล้วพระแม่ว่าไงโอ้อนุญาตใช่ไหม
เราก็ ขอลาสิกขาแล้วเพราะว่าเราป่วย
ครับครับ ครับครับครับ
เราไม่มีเวลาที่จะมาโน่นนี่นั่น
ครับครับเราก็เลยมันจะได้ดูแลง่ายนะ
หมดเวลาแล้ว ใช่หมดเวลาแล้ว อายุเยอะแล้ว
ครับ อายุเยอะแล้วนะทีนี้ก็ ดูบริเวณด้านหลังมันดูหนาๆใช่ไหม แล้วก็ดีพอยต์ออกให้มันบางนิดนึง นะมันงอน อาจจะงอนเพราะผมอยากโศกหรือว่างอนเพราะธรรมชาติของเขาอ่ะ
มันก็มีอยากส่งหน่อยๆนิดๆไม่เยอะ
ครับครับครับ
สวยมากเห็นคุณลงเฟซค่ะซอยผมโอ้ยอยากหามานานแล้วแบบเนี้ย
โอเค ครับ ครับ ก็หาต่อไป
เนี่ยจะเจอแล้ว
ยกพอยต์ดีพอยต์ ตัวนี้มันหนาหนาพอยต์ ก็ หลังจากเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยนี่คือตื่นขึ้นมาจะได้อย่างนี้เลยครับลูกค้า
ค่ะ
บอกชอบไหมเห็นความทุยไหมเนี่ย
ชอบค่ะ ค่ะ
ความทุยนะครับความยาวประมาณนี้กำลังเหมาะ
ค่ะ
นะครับไม่สั้นจนเกินไปนะประมาณ
สบายเลยหวีเสยเอาเลย
แน่นอนครับถ้าสั้นกว่านี้น่าจะอ้วนไงบวม
ค่ะ
จะเหลือแต่หน้าทีนี้ไม่มีผมแล้ว
อยากอ้วนมันหอม
อยากอ้วนก็กินเยอะ
ไม่ได้มันเป็นเบาหวานมันลงเอง
ๆเหรอ <laughs> ลงเองนะ
มันลงเอง
ตรงนี้ครับ ติ้งก่อนนิดนึง slicing
เนี่ยกลับไปบ้านเดี๋ยวคนแถวบ้านโอ้โหไปเล่นสั้นเลย
ครับบอกว่า
เขาเคยเห็นแต่ผมยาว
ไม่ไหวแล้วเพราะว่าจะได้วิ่งวิ่งไวๆ
มันไม่ไหวแล้วอายุเยอะแล้วเราก็อยากสบายใช่
ผมสั้น ถ้าผมยาวมันหนักไงเผื่อมีแผ่นดินไหวมา
มันยาวหัว
รีบวิ่งไวๆหน่อย
หูน่ากลัวเนาะตอนแรกก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ
อ้วกเลยตอนที่เป็นแผ่นดินไหวไม่รู้ตัวเลย
ครับ ไปข้างไหนนะ ข้างนี้เหรอ
ค่ะไปข้างเนี้ยค่ะ ข้างขวา
นี่นะ
ค่ะ เสยเสยไปเลยก็ได้ หรือจะเสยไปกลางก็ได้ค่ะแล้วแต่ เสยๆไปเลย
ผมใส่สโฟมได้ไหม
ได้ค่ะ ตามใจช่าง
ใส่โฟมมา เงยหน้าขึ้น น้ำมาบริเวณไหนที่มันหนาเราก็สไลด์ออกนะ
ค่ะ
แล้วสโตคัดเบาๆนิดนึง วันนี้เป็นไรฝนตกทั้งวันเลย
ที่บ้านไม่ลงนะคะลงแค่ฝอยๆแต่ที่นี่หนัก
เหรอ ทั้งแผ่นดินไหวทั้งฝนตกมาอะไรวะกรุงเทพมหานคร
ลงหนักด้วย ไม่นั่งรถไฟฟ้า
ก็ใช่นั่งรถไฟฟ้าสะดวกกว่าเยอะ
เร็ว
ท่านใดที่ต้องการจะเดินทางมาตัดผมกับช่างใหญ่นะมีทางเลือกนะครับ
ไฟฟ้า
ขนส่งมวลชนนะ BTS สายสีเขียวนะครับมาลงที่สถานีสะพานใหม่ ก็เดินเข้าร้านหาช่างใหญ่ได้เลยนะ ไม่ต้องขับรถนะ
คือแรกๆยังไม่รู้ทางตอนนี้เรารู้แล้ว
ครับก็มาซื้อทางก่อนไงนั่งแท็กซี่นำทางมาก่อนก็ได้
รู้ทาง นั่งมอเตอร์ไซค์มา รู้ทางก่อน
บางคนก็นั่ง
เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาใหม่ก็เราก็นั่งรถไฟเอา
ใช่วางแผนเอา ถ้าวันไหนเหตุการณ์ผิดปกติเขาอาจจะสั่งหยุดรถไฟฟ้านะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ สไลด์มากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวทุยมันหายมันไม่สวย นะครับ
โหลงหนักด้วย
สำรองจองคิวมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-548-3999 นะและ 081-985-6234 Line @KASEM อ่านว่าเกษมนะทุกช่องทางหน้าช่างใหญ่หมดเลย ตั้งแต่ช่างใหญ่ผมดำตอนนี้ผมขาวนะหน้าก็อาจจะเหมือนเดิม คิ้วอาจจะเปลี่ยนไป สีผมมันจะเปลี่ยนไปมันเป็นเรื่องธรรมดานะไม่ต้องไปซีเรียส หาตัวช่างใหญ่หาง่ายยิ่งกว่านายกรัฐมนตรีไม่ต้องกลัว ยูทูบเบอร์ของประเทศไทยเนี่ยช่างใหญ่ติดต่อง่ายที่สุดนะ
พูดเก่งเนาะ
ถ้าก็อยากก็พูดธรรมชาติเลยแหละ
เออ
พูดธรรมชาติ
ก็เหมือนในเฟซเลยแหละก็พูดอย่างเงี้ยแหละ
ใช่นี่ก็เอาไปลงทั้งสองช่องทางทั้ง Facebook ทั้ง Line แอด ทั้ง YouTube Facebook ตัดลงให้หมด ในเมื่อเผยแพร่แล้วก็ให้ดูเต็มที่
อืม อืม
นะ ชมได้วิจารณ์ด้วยความเป็นธรรมนะอย่าวิจารณ์ที่รุนแรงนะ ครับถ้าปากดีก็พวกเรามาช่วยกันทำด้วย มาช่วยกันช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะ ถ่ายทุกวันนะมันยากนะไอ้ทำคลิปวิดีโอสอนตัดผมเนี่ย ไม่ได้โดนบังคับนะช่างใหญ่ทำด้วยจิตอาสานะ ทำจิตอาสามา10 ปีแล้วเนี่ย แต่พอ YouTube จะสอนมาเท่าไหร่พอปีที่8แล้วนะ ครับทำทุกอย่างนะครับ ให้สังคมไทยมันดีขึ้นอย่าทะเลาะกัน ลำพังเฉพาะเศรษฐกิจกับ ภัยธรรมชาตินี่พวกเราก็แย่กันอยู่แล้วมานั่งทะเลาะทำไมนี่ประโยชน์ นะ ชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอสอนผม YouTube นะขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง เซ็ตผมมันก็สำคัญทุกอย่าง เซ็ตยังไงก็ได้ให้มันเปลี่ยนให้มัน เข้ารูปเข้าทรงนะ ให้อยู่บ้านเนี่ยยังไงก็เป็นทรงอยู่แล้วแหละ
เบื่อมัดผมแล้วค่ะเลยเปลี่ยนหน้าเลย
มันก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้ว
มัด มัดมา30-40กว่าปีแล้ว
ผมยาวไม่รู้จะ ไม่มีทรงอะไรเลยผมคิดว่าผมจะได้ตัดทรงฟาร่านะเมื่อกี้เนี่ย หรือไม่ก็ทรงพวกสไลด์ไม่คิดว่าจะตัดทรงทวิกกี้นะ คิดไม่ถึง คาดไม่ถึง ก็หน้าก็ดึงลงมาเลย ดึงลงมาเนี่ยให้มันยุ่งๆไว้ ให้มันเปลี่ยนเงยหน้าขึ้น มา ดูข้างหลัง เห็นรูปทรงไหม
สวยค่ะ
ยิ่งจัดทรงก็ยิ่งเข้ารูปเข้าทรงใช่ไหม
เปลี่ยนหน้าเลย
หน้าเปลี่ยนนะหน้าสดใส
สวยค่ะ ค่ะ
หน้าม้าเนี่ยเราก็สไลด์ให้มันบางแล้วก็จับมันโยกมาทางขวา ให้มันเป็นสไลด์เอียงไปซะ
ไม่มีอะไรมากเลยถ้าอยู่กับบ้านก็เสยเอาเลยคันนี้มันก็ตรงได้หมด
ใช่ได้หมด
สบาย
ถ้าอยากจะให้มัน
ถ้ามันหงอกมากก็โกกผมเปลี่ยนสี
ครับถ้าต้องการให้ผมได้วอลลุ่มก็แนะนำให้ดัดนะดัดอ่อนๆนะ
ไม่ชอบเลยค่ะ
ครับก็ไม่ต้องดัดอันนี้แนะนำลูกศิษย์หรือว่า
ไม่ต้องดัดเลย
ลูกค้าที่ต้องการให้มันดูแลง่ายขึ้นกว่านี้นะครับ
สบายเลยตื่นมาก็สบายแล้ว
ครับ
หวี
ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่
ชอบค่ะชอบมากเลย สมใจแล้วที่มาที่นี่
<laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับลูกค้า
ค่ะค่ะบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ทำไมถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับลูกค้า
ก็เห็นซอยใน YouTube อ่ะดู YouTube เอาสวยค่ะแทบทุกทรงเลย
เห็นตัดซอยผม
ใช่เก่งถูกใจ
ถูกใจสวย แล้วมาใช้บริการแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ชอบ ดีค่ะ แล้วถูกใจแล้วสวยเปลี่ยนหน้าเลยสบายด้วยเบาหัวด้วย
ดี ลูกค้าผมลูกค้ายาวเท่านี้ นี่คือผมลูกค้านะ ตัดทิ้งเหลือแค่นี้ แล้วลูกค้าชื่ออะไร
ชื่อสุขจิตค่ะ
สุจิต
สออุขอสุขจิต
สุขจิต
ค่ะ
มาจากที่ไหน
มาจากวัดอรุณวัดแจ้งค่ะ
แถววัดแก้วไม่มีร้านตัดผมหรือไงครับ
มีแต่ไม่ชอบใจค่ะ
เหรอ
มาที่นี่
ไว้ผมมากี่ปีแล้วอ่ะ
ไกลด้วย โอ้ยตั้งแต่สาวไม่ยอมตัดเลยตัดโทนเดียวก็ไม่ตัดอีกแล้วเพราะเขาตัดไม่ถูกใจ
เหรอ แถวบ้านตัดไม่ถูกใจก็เลยไม่ตัดเลย
ไม่ตัดเลย
หน้าม้านี่ก็ตัดเอง
ตัดเองสบายสบายแล้วก็มัดผมเอาแค่นั้นเอง
เหรอ แล้วทำไมแรงบันดาลใจอะไรถึงมาอยากให้ตัวเองไปเปลี่ยนทรงผมเนี่ย
คืออยากเปลี่ยนเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วอยากสบายอยากตื่นมาแบบสบายแล้วเปลี่ยนทรงก็หวีไว้มันเข้าทรงมั่ง
ครับ
ไม่ใช่หวีแล้วหัวมันไปทางโน้นไปทางนี้แล้วอย่างผมมันยาวด้วยอยาก
อืม ครับครับ
ก็อยากเปลี่ยนหน้าตัวเองด้วยค่ะ
ทำไมถึงเลือกช่างใหญ่ตัดซอยผมให้
เพราะดู YouTube ดูช่างเก่งอะ สไลด์เลย
ช่างในช่อง YouTube เยอะแยะหมดเลย
เนี่ยกดมาดูของช่องของคุณเนี่ยโอ้ช่างคนนี้เก่งมาก
เหรอก็คือ
ซอยทรงนู้นทรงนี้ทรงสวิกกี้เนี่ยมันถูกใจเลย
อ๋อครับก็เลยเลือกทรงนี้ดีกว่า
ทรงนี้เลย
เลือกช่างใหญ่ดีกว่าอ๋อครับครับ
ใช่อ่ะเลยอัดภาพ
เลยบันทึก
มาซอยบันทึกมาเลย
แชร์ไว้ในไลน์ใช่ไหมว่าจะเอาทรงทวิกี้ให้ได้
ใช่
ช่างใหญ่ก็ไม่คิดว่าลูกค้าจะตัดทรงทวิกี้นะ
ไม่
ผมคิดว่าลูกค้าน่าจะตัดทรงฟาร่าหรือสไลด์ไปตัวยูอะไรเงี้ยหรือตัดบ๊อบธรรมดาทั่วๆไป
รอ อืม
ไอ้นี่คือ นอก ไอ้อะไรนอก
นอกพิกัดเลย
ใช่
ออก
คาดไม่ถึง แล้วรู้สึกสบายคอสบายหัวไหม
เบาค่ะถ้าตื่นมาเราก็โอเคแล้วไม่ต้องมานั่งนู่นนี่มัดผม
ขออนุญาตถามเรื่องร่างทรงหน่อย
ค่ะ
เป็นร่างทรงโดนบังคับหรือว่าตั้งใจรับท่าน
โดนบังคับป่วย
ป่วยเหรอ
ใช่
แล้วได้ช่วยเหลือคนเราได้ช่วยเหลือคนยังไงบ้าง
ตั้งแต่เด็ก ช่วยเขามีเงิน
แล้วไม่คือยังไงประทับทรงแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหม
คือว่าเขามานิมิตเข้าฝันแล้วก็เราก็คุยให้เขาฟังเนี่ยอย่างบางทีก็ลงแฝงเนี่ย
อ๋อ
มาลงอย่างเงี้ยลงประทับลงไปเองอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็ให้หวยแถวบ้านมันมีหวยไง
ครับ ถูกหวยไหม
เขาก็ถูกกันไง
เขาถูกเลย
รวยกันไม่รู้กี่หมื่นกี่หมื่น
แล้วเชื่อไหม ลูกค้าเชื่อไหม
ก็ชื่อก็เจอกับตัวเองก็เห็น
เชื่อไหมว่ามีทรงมีร่างทรงมี
มีเพราะว่าเจอกับตัวเองแล้ว
เหรอสรุปว่ามีนะ
มีแต่ทีนี้พอร่างกายเราอายุเยอะแล้วมันก็ร่างกายโรคประจำตัวมามันก็ต้องลาสิกขา
ครับก็ อ๋อต้องลาออกต้องลาท่าน
ต้องลาสิกขาลาท่าน
ท่านก็โอเคไหม
ก็ลาสิกขาหิ้งหมดแล้วของก็ไปให้เพื่อนบูชาเหลือจะ
อ๋อ ก็คือไม่รับร่างทรงแล้ว
ไม่รับแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ใช้ชีวิตยังไง
ก็ธรรมดาปกติ
เข้าวัดเข้าวาไหม
ก็ต้องเข้าค่ะก็ธรรมดาเหมือนคนบุคคลทั่วไปอ่ะแต่
อ๋อใช้ชีวิตปกติทั่วไป
เราไม่ทานเนื้อเท่านั้นเอง
อ๋อครับเพื่ออะไรไม่ทานเนื้อเพราะว่า
มันเป็นสัตว์ใหญ่มันบาป
อ๋อครับ
คือจะกลับไปทานมันก็ไม่ได้แล้วมันเหม็น
เหรอ
เหม็นคาว
อ๋อครับครับก็อนุโมทนาบุญด้วยนะ
ค่ะ
ขอให้ลูกค้ามีความสุขกับทรงผมที่ช่างใหญ่ออกแบบให้ที่เลือกมาก็ถูกตัวอยู่นะครับชื่อทรงทวิกกี้ทุยกลางนะมีจอนมีรากไซนะครับ2 นิ้วมีจอนช่างใหญ่ออกแบบให้ เปิดหูครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ทุยกลางถึงวัดอรุณวัดแจ้งเลย
วัดแจ้ง
ช่างใหญ่จะไปเที่ยววัดแจ้งอย่าไปดูยักษ์ไปถ่ายรูปกับยักษ์อะ
หูไปเที่ยวสิคุณไปไหนหูสวยมากเลย
ตามตำนานเห็นบอกว่า
ข้างในข้างในเดินเข้าไปเหมือนอยุธยาเลยนะคะ
เห็นตามตำนานบอกว่ายักษ์วัดแจ้งอะยักษ์วัดอะไรนะ
วัดโพ
ยักษ์วัดโพตีกันเหรอ
ไม่ตีอะค่ะ
ยังไง
ตอนนี้วัดแจ้งเจริญกว่าเยอะเลย
หมายความว่าเดี๋ยวนี้สมานฉันท์กันแล้ว
ใช่
คุยกันรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้วแล้วก็วัดแจ้งนี่สวยมากถ้าเข้าไปเหมือนเมืองอยุธยาแล้วก็นักท่องเที่ยวขึ้นมาจากเรือเนี่ยเขาก็จะมีร้านเสริมสวยร้านตัดผมเนี้ยอย่างเงี้ยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะ
ครับ ครับ ที่วัดอะนะ
ทางข้างนอกเขตออกมาวัดเขาจะมีทุกร้านเลยเปิดร้าน
อ๋อครับ
barber หมด
เหรอ
มีชุดไทยให้แต่ง
หมายความว่าคุณอยากจะแต่งชุดเป็นโบราณไงก็มีให้
คุณ ใช่เขามีให้เช่า
อยากจะตัดผมเป็นทรงสมัยโบราณก็มี
มีหมดเลยถ้าคุณอย่างเงี้ยคุณเข้าไปอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าคุณเปลี่ยนเป็นชุดโจงกระเบนของผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็มีให้หมดแต่ต้องเช่าเขา
ครับ เอ้า ครับครับ ประชาสัมพันธ์เลยติดต่อไปใช้บริการกี่โมงถึงกี่โมงแล้วก็ไปยังไงเดินทางยังไงค่าบริการประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ก็ ถ้าพูดถึงนะเขานักท่องเที่ยวพวกนี้เขาจะมีไกด์มา
ครับ
ลงจากท่าวัดแจ้ง
ครับ
แต่ถ้าเรามาไม่ถูกเราก็นั่งพวกแท็กซี่หรือเหมาะไม่แท็กซี่ดีกว่า
ครับ
เราถึงจะมาถูกมาวัดอรุณ
อ๋อครับ
แค่นั้นแหละสบายไปลง
ครับ
แล้วเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเราก็ไปร้านที่เขามีชุดไทยอ่ะ
ครับ
ผู้หญิงอย่างเงี้ยมีชุดไทยเปลี่ยนก็เสียค่าเช่าเพราะเราจดเขาก็จะเอาบัตรประชาชนด้วยไว้ก่อนแล้วก็
ครับ
มาถ่ายอะไปอย่างนี้
หมายถึงว่าเอาบัตรประชาชน
ไปยื่น
เป็นประกันชุด
ชุดเขาแล้วคุณก็เสียค่าเช่าค่ะก็ไม่ทราบเหมือนกันก็เราก็เพียงแต่ดูแต่ว่าเสียค่าเช่าไม่แพง
แล้วมีค่าชุดเช่าชุดที่เขาคิดยังไง ประมาณ อ๋อครับครับ
ทำผมให้เสร็จ
อ๋อคือเบ็ดเสร็จเลย
เบ็ดเสร็จเลย
คืออยากจะย้อนยุคก็ย้อนยุคตรงนั้นเลย
ใช่แล้วก็นักท่องเที่ยวออกมาแต่ละคนเนี่ยที่อยู่เดินบริเวณวัดแจ้งเนี่ย
ครับ
เขาก็จะเป็นชุดไทยหมด
แล้วมีช่างภาพมีอะไรให้ไหม
เหมือน มีหมดค่ะ
มีครบอยากได้อะไรบอก
ใช่เขามีถ่ายหมดมีก็มีไกด์หมดแต่มากนักท่องเที่ยวฝรั่งเยอะ
อ๋อครับครับ
พวกจีนเกาหลีอะไรพวกนี้เยอะจะเดินออกมานอกก็นอกเที่ยวแต่ถ้านอกวัดก็ได้เป็นชุดไทยกันหมดอ่ะ
ครับครับ ครับครับ
เหมือนอยุธยาเลย
โอ้ดีครับ
คุณก็ลองไปสิปิดร้านมาไหนไปเลย
โอเคก็เดี๋ยวถ้าจะไปจะโทรหาแล้วก็
อืม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย ลูกค้าที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นหนึ่ง
สวย
สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและน่าไปเที่ยวนะ
สวยมาก
ครับ
เดินเข้าไปมีแต่คนชุดไทยนะน้องอยากเปลี่ยนใช่ไหมชุดอย่างเงี้ยไปเช่าชุด
เหรอ
เปลี่ยน
ครับ
แล้วว่าผมเราหน้าตาไม่ดีเขาเปลี่ยนไดผมให้เราแต่งหน้าเราเสร็จ
มีซอยผมมีแต่งหน้ามีถ่ายรูปมีเปลี่ยนชุดไทย
หรือไดผมอย่างเดียวแต่งหน้าก็ได้แล้วก็ชุดไทยเปลี่ยน
อ๋อครับครับครับ
เต้าหู้อ่ะนักท่องเที่ยวของจีนอ่ะเต้าหู้อ่ะเต้าหู้ยังไปเที่ยวเลย
ครับ ผมไม่รู้จักเต้าหู้
ดาราก็ไปเขารู้
ผมรู้จักแต่อุ้งอิงอะตอนนี้
นั่นน่ะ นะก็ไปกันเที่ยวกันหมดถ้าคุณลองไปเที่ยวดูสิ
<laughs> ครับ โอเคลองไปเที่ยวเมืองไทยนะ กินของไทยใช้ของไทยขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
สวยมาก ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ลงแรงมากแถวนี้สะดวก
ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยากนะถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านก็เปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะให้จองคิวเข้ามานะครับช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทช่างอู800นะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ 062-548-3999 และ 081-985-6234 นะ Line แอดนะครับ @ นะ KASEM อ่านว่ากะเสมนะครับชื่อจริงของช่างใหญ่นะครับก็ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี